Killing Floor มาแล้ว
ไม่เสียงไม่มีวะ
แล้ว
เย้
ปลามาแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องคิดไม่ต้องเงินพูดในแบงก์ก็ได้ในเกม พูดในเจพอละเฮ้ยลูกกระสุนไม่มีเลยอะ ขอวิ่งลงไปเอาลูกกระสุนได้ไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวผมกันฮะ
เฮ้ย
โอ้ยรถไหน
รถจากไหนเนี่ย
เรื่องเรื่องเรื่องเดี๋ยวขอปรับเสียงก่อน
อยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหนกันน่ะ
ซอมบี้ขี่รถมาเหรอ
ใคร
เจอแล้วอยู่นี่กันไง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ระวัง นี่
ได้เกิดสักที
ได้ไม่ต้องหลบผมนี้ต้องหลบผมนี้
โอ้เยส
อยู่ไหนอ่ะ
เอากระสุนอะ
อยู่ไหนกัน โอ้เจอแล้ว
เดินทางร้านค้าไง
มันหนีมันหนีมันหนีขอตังค์หน่อย
เดี๋ยวให้ครับเดี๋ยวให้เขาจะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตัง
มอนี่มอนี่มอนี่
ตังค์หน่อย
ซื้อสกาครับ
You ain't got the money for that one, babe.
เออเดี๋ยวต้องปรับ
ขอตังค์หน่อย
คนไหนขอตังค์
ตาครับ อ้าวไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึง
It's lightning
ไม่ไม่ถึง
ปรับอ่ะ ขอปรับก่อนนะมัน
money
เอาไม่ได้หมดแล้วอ่ะ แต่
ไม่
setting
แต่แล้วหมดเลยให้ให้ไหม
ได้เขาเขา
ไอ้ไอ้
ให้เอาหน่อย
ดูดอ่ะ
ใครแบ็กสตาร์เหรอ
ใช่
ไง หนุนไง
แบ็กสตาร์ใช่ปะ ไหนไหนโชว์ชาล็อกหน่อยดิเดี๋ยวให้ชาล็อกชาล็อก
ล็อกไงอ่ะ
ต้องเป็น widescreen เหรอ
ล็อกไง
เย้ล็อกเย้
มันปกติแล้วเหรอเนี่ย
ผมล็อกกว่า <laughs> ดาบ
ชื่อพี่มันชื่อปกติป่ะอ๋อโอเคต้นนกโอเค
อ่า
เล่นหน่วยเดียวกับผมได้ไงฮึฮึ
อะไรอะไร
นี่นี่เล่นหน่วยเดียวกับผมได้ไง
ไอ้เคียหลุดไม่บอก
อะไรอะไร
ดูด้วยผมดีกว่า
หลุดไม่บอก
ดูด้วยผมดีกว่า
ไปที่เดิมเมา
ก่อนเดี๋ยวก่อนรอ
ไอ้สิ
เฮ้ยใครเปิดไฟฉายน่ะ
ต้องรอตัวนั้น
รอลูกก่อน
นี่ดู ฉันเป็นพยาบาลนะ
ดูผมดีกว่าไม่ดาบไม่ดาบ เบอร์เซอร์เกอร์
โธ่
โอ้ยรอ
เฮ้ย
เท่านั้นอะเท่านั้นอะ
ด้วย
เฮ้ย
อยู่ไหน
เท่านั้นอะ
มีใครอยู่ข้างในปะมีใครอยู่ข้างในปะ
กันน่ะ
ไหนไหน
นี่อยู่อยู่ไปค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไม่ไม่ทันอ่ะจะปิดประตูล็อกสักหน่อย
เฮ้ยจ้องกระสุน
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ไม่ได้กินผมหรอก
นี่นั่งฟันเลย นั่งยิงระเบิดอะ
ไหนวะมันมา
เจ็ดเก้า
มาแล้ว
มัน
ร้อยสิบ
ตรงไหนบ้างเนี่ย
อู้เกาะอ๋อซื้อมาแล้ว
นั่นไง
โอ้จบตอนนี้ก็เจอบอสแล้วนี่หว่า
อุ้ยลืมซื้อเกาะ
New man you will save เยสมา เดินบู๊ไป
ตัวล่องหน
โชว์สดไป โป้งโอ้เฉียดหัวไปหนึ่งวิ
โป้งโป้ง
ใครไม่มีเกาะอ่ะ ปูไม่มีเกาะมาเก็บเกาะเลยมามาที่นี่
เฮ้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อย
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเลื่อยเหรอ
เรื่อยเรื่อยเรื่อยโอ้แม่งล้มแล้วอะ
เออสโลว์
สโลว์ครับเกมนี้แม่งโอ้
อุ้ยขอเกาะได้ไหม อู้
โอ้ระวัง ตัวเลื่อยด้วย
เก็บเลย เจ็ดเก้ายิงเลย
เฮ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า เราก็มี
ปัง
ปุ้ม เฮ้ยแมงมุมขยุ่มหลังคา
โอ้แมวกินปลาหมักอะผงผงก้นอะไรสักอย่างร้องไงวะ
ไปกินปลาหมาตกด้ง
กระพงอะไรกระพงก้นอะไรคุยก้นอะไรไม่รู้
ไปที่ไหน
กระด้ง
แมวแมวกินปลาปลาหายหมด
มันคนละไม่รู้อ่ะ แล้วแต่ละภูมิภาคนะ โอ้แม่งล้มเลยอ่ะ
เออ แล้วแต่ภูมิภาคชาวบ้านผมกระด้ง ตอนเด็กๆอะนะกระด้ง
บ้านบ้านผมแมวกินปลาก็ปลาหายหมดเลย เดี๋ยวนะ
จำไม่ได้แล้วมาพี่ฟ้าเราอะไร
กระพุ้งก้นอะไรสักอย่าง
จำวัฒนธรรมไทยไม่ได้เหรอ
หมากัดหมาอะไรนะ
เฮ้ย เปลี่ยนกับว่า
หมากัดเออหมากัดมันทุกอย่างเลยเนาะ
เออหมากัดกระพุ้งพุ้งก้นอะไรสักอย่าง
หมากัดกระพุ้งก้น
จะบอกว่าพี่เผลอลบเกมไปแล้ว
หมา เรากินปลาหมากัด
โหลดใหม่เลยพี่
จนก้น
ผมอัดอยู่เนี่ย
เออผมไม่ให้พี่ไปดราม่าหรอก
เอานี่อัดนี่อัดอยู่เนี่ย
อัดแล้วอัดนานแล้ว
เราไม่ดราม่าต่อละ
เอ้ยเลื่อย
อัดแล้วเหรอ
เฮ้ยตัวเรื่อย
เลื่อย
เฮ้ย
ตัวเรื่อยระวัง
มาเลื่อยมา
อัดก็เหรอ อีกแล้ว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 
อ้าว
ไปละ
โอ้พี่เสเป็นดราม่าแล้ว ไม่ต้องสงสัย พี่เสก็ชอบเว้ย ไอ้นี่สี่สี่เป็นกิ๊กพี่เสแล้วเป็นเด็กเสเด็กพี่เสเขา เด็กออฟ
นี่แน่หัวขาด
เออ
แดงสี
โอ้อุ้ยจบแล้วเหรอ
ของพิษ
Hello there big time ใครใครใครจะให้ฮิวมา
เกียนครับเราเกียนนะครับ เกียนขวางประตูครับ
ต่อโหต่อรีบอ่ะ
เฮ้ยแล้วกดวิ่งไงอ่ะ
ฮะ
วันนี้ผมวิ่งเร็วแล้วพี่
ไม่มีวิ่งเออหน่วยแพทย์อะหน่วยแพทย์วิ่งเร็วโอ้ต่อ
อ๋อเหรอ
ทำไมมันหนักงี้อ่ะ
รีบอ่ะนี่ยิงโดนไหมน่ะ
ไม่ได้รีบมันวิ่งอ๋อจะเอาเลยผม
เออมา
ทำไมมันหนักงี้เนี่ย
ก็ถือมีดอะ ถือมีดอะหน่วยพยาบาลวิ่งเร็วสุด เจ้าเจ้าอยู่
อย่าเบอร์เซิร์ชอย่าแซงได้ไหมแซงได้ไหม
โถเท่านั้นอะ
โด
เกมมันอัปเดตหรือมันความรู้สึกแปลกๆวะ
รู้สึก
นี่ลูกโม่ ขายนี่ไป ขายปืน
อยากลงมอดปืนอ่ะอยากใช้ Barrett อ่ะ
อ่ะแจกตังค์แจก
มี Barrett ด้วยนะเกมนี้พี่ต่อ
เฮ้ยเอามาเอามามามา
อุ้ยเอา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 มาเอามา
เกมนี้มี Barrett ด้วยนะพี่ต่อ
มาเอามาให้หมด
Barrett แรงมากอ่ะ
เอามาเอามาโอ
อู้ ตังตัง้
รวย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 มานี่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 
อยากได้อยากได้ คนที่มีตังอ่ะขอ
เก็บเก็บ
อู้
คนที่มีตัง
เก็บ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 
อู้
บ้างดิ
อู้มีอยู่เก้าร้อยเอง
ขออีกขออีกขออีก
อยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยตอนนี้สุดท้ายแล้ว
เอาทำไมอ่ะทำไมทำไมมันเร็วจัง
ใช่ใช่ ใช่ไงมันกี่ด่านไง
ดูดูปืนด้วยยูยูพี่โหดแล้วดูดูดูในมือด้วย
มันมีแค่สี่เวฟเท่านั้นเอง
อ่าฮะ อะไร
วิ่งเข้าไปโบกหัวเลย
ปืนอะไร
นี่ไง
โอ้โห
ใครใครต้องการเลือดบ้างมันเนี่ย
นี่ดูนี่ดีกว่าลูกลูกโป่งคู่
เออ เอาเลือดไปอันนี้ใครอ่ะซูเปอร์อะไรอ่ะ
ต่ออาชีพพี่ต่อมันต้องถือดาบไว้ถึงจะวิ่งเร็ว
เอฟ ซี เออ๋อไออูนี่หว่า
ใช่เขาเขาเขาไม่ถือดาบถึงวิ่งลงไง
เอ้ยฟันฟันระเบิด
ไม่
แม่ไอที่เราสงสัยกันว่าทำไมวิ่งไม่เร็วนั่นก็คือนั่นแหละ
ฉันซื้อไม่ทันแล้วซื้อไม่ทันแล้ว
เฮ้ยกดให้กดปาระเบิดกดอะไร
กด G ปะ
กดจีพี่
กด G
เจเจ
กดจี
ปาระเบิด
โอเค
อุ้ยอุ้ยขอขอขอวิ่งไป headshot ขอวิ่งไป
เอาแล้วมา
headshot โรคจิตแล้ว
เฮ้ยผมผมเขาไม่ไปฟันเขาไม่ไปฟัน ต้นต้นในห้องนั้นก็มีห้องกลาง
ดูหลังเลย เอ้ยเอ้ยมันล่องหน นี่หัวแตกหัวแตก
ปัง
โอ้แย่งอ่ะแย่งแย่งเหรอนี่เลย
ปัง
โอ้ยกรีดอีกกรีด
ถึงข้างหลังอีก
โอ้
ข้างหลังมาแล้ว
ต่อไม่บอกเลยอ่ะ
โอเคพี่ลืมบอกตัวแสงมาเอ้ยสีแดงแล้วสีแดงแล้ว
ไฟแดงแล้วแตกแล้วแตก
ฟันดิฟันดิฟันฟัน
แตกซะ โอ้ เอฟ เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
เก้า
ข้างหลังเข้า
เลื่อยมาเลื่อยมา
ไหนเล่นไหน
บุ๊ก
โอ้โหโกรธมาเลย
ไหนไหน
เจ็ดเก้าจัดเลยฮะ
เอฟ เจ็ดเก้าถอยถอยถอยเอ้าไหนวะ ไหนอะ เห็นใส่เด็กอ้วนอุ้ยฟิวครับ
แม่งยิงทีขากระปิวขาปิวขึ้นข้างบนอะ
ปัง
หัวไม่แตก
แม่ง โดดฟันอะ
เฮ้ยหัวแตกนะมัน
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า เข้าเจ้า
นี่เนี่ยหัวขาดฟันหัวขาด หัวไปดิ
เฮ้ยฟันครับ โอ้เดี๋ยววิ่งเข้าไปฟันก่อน
เจ็ดเก้ายิงอุ้ย
โอ้ยเข้าหน้าตัวเอง อัพยาอัพยา เฮ้ยเอ้ยใครกรีดใครกรีด
เฮ้ย
กรีดทำไมฮะ
ตัวอะไรมานะ โอ้ ฟันเลย
เฮ้ยเรื่อยมาเรื่อยมาทุกคนครับไม่ต้องตกใจครับเรื่อยมาครับ
Sliding for you
ระวังข้างๆไอ้แป๊บ
โหโชว์กากไปหนึ่งทีครับไม่โดนเฮ้ย
เฮ้ยเลื่อยมา
เฮ้ยเฮ้ย ยิงมายิงมายิงไปยืนดูครับยืนดู
ไม่มีเรื่อง ไม่ ไม่ช่วยด้วย
โอ้ยเชี่ย
ไข่ระเบิด
กูหน้าจอสะเทือนอ่ะ
เจ็ดเก้าอันเลยสัส
ไข่ระเบิดอ่ะ
โอ้ ดูไม่ช่วยอะไรอ่ะ
นี่โชว์บวกสดเลยครับ
โอ้ยเชี่ยปืนปืนกลยิงโคตร
เฮ้ย
แม่งยิงไม่ค่อย
ยากเลย
เวฟหน้า
เอ้ยผม
ได้เลย
มันก็บอสแล้วนี่หว่า
ผมไม่ไปอ่ะผมไม่ไปมีกระสุนเหลือเฟือเว้ยบอสมาเกิดแถวนู้นหรอ
ปืนกลยิงอย่างยากอ่ะ
อ้าวทิ้งผมกันหมดเลยชิบหายละ
ปืนแม่งดิ ปืนแม่งโคตรปืนแม่งโคตรดีดอ่ะ
ใส่ต้องสงสัยต้องไปแล้วล่ะ
มันดีดไหมพี่ปืนดีด
เออปืนแม่งอย่างดีดเกมเนี้ย
อืม
ไปไหนกันนะ
เกมนี้ทิ้ง
ปืน
ซื้อ
เอ้ยไม่ไปหรอกบอสมันเกิดแถว
ในตำนานอยู่ไหนวะ
ไม่ตังค์ฉันไม่พออีกแล้ว
นี้ไม่ใช่หรอ
ตังตังมาอีกแล้วตัง
ไอ้
อ๋อ
ขอตังค์หน่อยขอ
บอสมันเกิดแถวนั้น
เฮ้ยซื้อ
ตังค์หน่อย
น่ะผม
ไปบอมซื้อไปบอมแล้ว
ตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ตังค์หน่อย
ไม่เอาแล้วสิ้นครับเอาเกาะแค่นั้นแหละพอจบ
ขออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มันไม่พอซื้อ
เฮ้ยไปบอมวางไหนดีอะ
เฮ้ยพอละ
ไปบอมวางไหน
เฮ้ยเกาะกระสุนไม่
ตุ้ม
ยูไปบอมวางไหน
เนี่ยพี่เราอยู่ห้องนี้
ทางไหนทางไหนทางไหน
ไอ้ฉันก็เก็บไม่ได้นี่หว่า
วางไหนอะต่อ ไปบอม
เฮ้ยมันจะเกิดในนี้ป่ะ
ไม่ไม่ได้
ไว้ตรงนี้นะเอาไว้ตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยต้อง
เราหา
เร็วดิ
มาทางไหน
ห้องห้อง
เฮ้ยต้องมาทางไหนวะ
เดี๋ยวมันจะมา เจเนเรก้าแล้ว
เราเราเราหาห้องที่มันเนี่ยพี่ที่มันที่มันเข้ามาให้ได้ทางเดียวอ่ะ
ที่เดิม
นี่ไงทางร้านค้าฝั่งเนี้ย
เออเออเออก็ได้ไม่ไปปะ
ไว้ตรงนี้เปล่าเอาไว้ตรงนี้เปล่าเอาไว้ตรงนี้เปล่า
แม่งเข้าข้างหลังทีก็จุ้งอ่ะ
วางระเบิดตรงไหนอะ
ตรงตรงที่แสบวางอะ
เอาไว้แค่สองอันนะ
ที่เดิมได้มั้ง
ตรงที่ตรงนู้นอะที่มีใครวางไว้อะ
เฮ้ยหมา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 
ที่เดิมดีกว่า
วางไหนวางไหนอะ
ยังยังยัง
ยังยังยังนั่นมันใจแสบ
นู้นนู้นมาแสบนั่นมันแสบ
เอาเอาเอาไม่ใช่เอาไม่เอาไม่ได้แสบวะ
<laughs> ร้อนอ่ะ
ร้อนร้อนนะ
เอ้ยหลอนหลอน
หลอนพี่ยูหลอนอ่ะ
เอาวางไว้ตรงนี้
กูหลอนเลยเฮีย
เนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้แหละ
วางไหนวางวาง
<laughs>
พื้นสนั่นเลย
นี่เหรอวางนี่เหรอ
เอา
อืม
วางนี่ใช่ปะ
แล้วจะยิงพวกเดียวกันซะแล้วอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มาแล้ว
ดูข้างหลังไป
เอาเฮียที่เอาสอง
ผมอยู่ข้างใน
เกิดแล้ว
เฉยเลย
ไปไหนอะ
แบ็กสตาร์นายเคยตายไหม
อุ้ยมาจากไหนเนี่ย
แบ็กสตาร์
ไม่เอาแล้ว
อยู่ข้างล่าง
นี่ผม
ไม่เอาแล้วไม่ต้องมาคุยไม่ต้องคุยกับผมเลย
เฮ้ยแม่งมาทางไหนวะ
นายเคยตายไหมแบ็กสตาร์เนี่ยเอายิง
ไม่คุยกับ
เฮ้ย
ระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ยตื่นเป็นไฟนะตื่นเป็นไฟ
นายทีนายตายเลย
เฮ้ยแม่งมาทางไหนวะ
ทาง
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นู้น
ตัวต่อ
ผมจะผมที่
นี่ไง
มาพี่จะฮิวให้
เก้าพี่
อุ้ย
อุ้ย
นี่ไง
ตาย
นั่นไง
อุ้ยตายอ่ะ
ไม่ต้องทำเงี้ย
มาไหนอ่ะเฮ้ยมันทำกับพี่ได้ไงเนี่ย
โดนโดนยิง โดนยิง
ไม่ต้องทำผมเงี้ย
โดน headshot อ่ะ
มันยิงปืนมาเลย
กำลังจะฮิวให้ต่ออ่ะ โอ้โหอะไรอ่ะ
เฮ้ย ปิดตายตัวเองก็ไม่ยิง
ตายเนี่ยโดนหมอยิงตายอ่ะโคตรดีอ่ะ
บอลยิงเลยยิงดิ
ฝัดโลด้าดิฝัดโลด้า
ยิงมันยิงมัน เดี๋ยววะ
ฝัดโลด้ามันฝัดโลด้า
มียาน้อยอ่ะ ไม่
นี่ดูดู
แสบเย็น
เฮ้ย
สมายฮะคุณสมาย
มาก ขอให้เขาตายไวๆ
นี่ตัวต่อตัวต่อ
ไอ้เหี้ยกดผิด
นี่มาดูท่านอยู่ฮะโอ้ปาระเบิดมันเลยฮะ
อู้ระเบิดผ่านห้น้าครับ
โอ เฮ้ยเฮ้ยอู๋เปิดไฟฉายเดสเปกวะไอ้อู๋ อู๋เดสเปกด้วยอ่ะชุดเดสเปกเหมือนพี่เลย
ยังไงบอสไงเฮ้ย
ไหนไหนบอส
หนีออก
โอ้ yes ยูโนไลกายูโนไลกาโอ้ตุ๊ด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 
เออตายแล้วเลยขาขาแล้วพี่
เราจะเดินสำรวจ ไหนกี่ตัวเนี่ย โอ้อ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ย
เอาบอสไหน
เอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเกิดเกิด
มันนี่มันนี่ มันนี่มันนี่มันนี่มัน
เอาไป ให้มั่ง
มา
นี่
ให้มั่ง
นี่ ตายเองมานี
โอ่เคฮะ
<laughs>
บอสนี่
อ่าจบ